ถ้าไม่มีเขาคนนี้หลายคนในวงการลูกทุ่งอาจไม่ดังอย่างที่เห็น หากใครติดตามข่าววงการเพลงลูกทุ่งเมืองไทยไม่ว่าจะเป็นประวัติเส้นทางชีวิตของนักร้องดังหรือนักแต่งเพลงชื่อก้องรวมไปถึงเบื้องหลังเพลงดังการแจ้งเกิดของนักร้องหลายๆคนจะมีชื่อหนึ่งที่เกี่ยวพันและคุ้นหูอยู่บ่อยๆว่ากันว่าบุคคลในตำนานท่านนี้เป็นผู้มีบทบาทสำคัญในวงการเพลงลูกทุ่งไทยท่านผู้นี้ได้รับฉายาว่าอัจฉริยะนักปั้นหรือนักปั้นอัจฉริยะมนต์เมืองเหนือซึ่งมีชื่อจริงว่าเฉลียวฉิมมาผู้ล่วงลับไปด้วยอาการเส้นเลือดใหญ่ในช่องท้องฉีกขาดในเช้าวันศุกร์ที่สองตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในวัย เจ็ดสิบหก ปีเพื่อให้จดจำรำลึกถึงบทบาทสำคัญของครูเพลงนักปั้นได้ชัดและเห็นภาพการมีส่วนพลิกชีวิตคนดังในวงการลูกทุ่งหลายคนได้ง่ายขึ้นวันนี้ Huadee Channel ขอรวบรวมเรียบเรียงคุณูปการที่ครูมนต์เมืองเหนือได้ฝากไว้เท่าที่พบเจอและสืบค้นได้ในเบื้องต้นก่อนหากเจอข้อมูลเพิ่มเติมจะทยอยนำมาประมวลไว้ใน อี พี ต่อๆไปนะครับผู้ชมผู้ฟังหลายท่านอาจยังไม่ทราบว่าหากไม่มีคนชื่อมนต์เมืองเหนือเสียแล้วบทเพลงดังๆหลายเพลงอาจไม่กำเนิดเกิดขึ้นเช่นเพลงจำปาลืมต้นไอ้หนุ่มรถไถเข้าเวรรอรักน้องพรข้าวไม่มีขายเป็นต้นครูเพลงชื่อดังหลายคนเช่นครูชลธี ธารทองครูลพ บุรีรัตน์ครูจิ๋วพิจิตรก็อาจไม่มีโอกาสได้สร้างผลงานดีๆเพราะไม่มีตัวกลางไม่มีผู้ออกตามหาหรือสั่งเพลงให้นักร้องนักร้องดังๆเช่นพุ่มพวงดวงจันทร์สายัณห์ สัญญายอดรักสลักใจสดใส รุ่งโพธิ์ทองศรเพชร ศรสุพรรณอาจไม่มีชื่อเสียงดังที่แฟนเพลงได้เห็นหมายถึงมีชื่อเสียงอยู่แต่ว่าไม่ปรากฏออกมาอย่างนี้เพราะปราศจากบุคคลสำคัญที่เป็นข้อต่อเป็นจิ๊กซอว์ท่านนี้เบื้องต้นเราจึงขอตั้งหัวข้อง่ายๆว่าตำนานนักปั้นอัจฉริยะกับเจ็ดวีรกรรมที่โลกไม่ลืมเพื่อบันทึกรอยทางนักสร้างนักปั้นท่านนี้และครูมนต์เมืองเหนือคือใครก่อนจะเข้าเรื่องวีรกรรมเด็ดๆที่มีส่วนสำคัญยิ่งต่อวงการลูกทุ่งที่เป็นที่เลื่องลือของท่านขอปูข้อมูลเบื้องต้นให้ทราบคร่าวๆกันก่อนจะได้เสริมอรรถรสและเห็นภาพตามเรื่องราวได้ชัดขึ้นเมื่อฟังประเด็นหลักดังนี้นะครับครูมนต์เมืองเหนือมีชื่อจริงว่าเฉลียวฉิมมาเป็นชาวตำบลเขาทรายอำเภอทับคล้อจังหวัดพิจิตรดั้งเดิมเป็นเด็กบ้านนอกที่มีความฝันด้านเสียงเพลงเล่ากันว่าเขาขายควายได้เงิน เก้าร้อยห้าสิบ บาทก็ตัดสินใจหนีเข้ากรุงเทพเพื่อเสี่ยงโชคเหมือนเด็กหนุ่มจากถิ่นไกลปืนเที่ยงยุคนั้นหลายๆคนเขาผ่านชีวิตมาทุกรูปแบบเคยรับราชการอยู่กรมพลาธิการและมีโอกาสได้เป็นนักร้องโดยตั้งชื่อตัวเองตอนขึ้นเวทีร้องเพลงว่ามนต์เมืองเหนือซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากความชื่นชอบในบทเพลงมนต์เมืองเหนือ ที่ประพันธ์โดยครูไพบูลย์บุตรขันช่วงกลางคืนเคยไปร้องเพลงอยู่วงดนตรีแมนลือนามโดยร้องเพลงในแนวเสียงชายเมืองสิงห์แต่ผลปรากฏว่าเส้นทางเป็นนักร้องของเขาไม่น่าจะรุ่งหรือมีวี่แววจะโด่งดังอะไรจึงหันเหไปคลุกคลีอยู่กับในห้างแผ่นเสียงเช่นห้างแผ่นเสียงกรุงไทยห้างแผ่นเสียงลักกี้แบมบูบ้างจนเกิดความรู้ความชำนาญสั่งสมมาเรื่อยๆในที่สุดมนต์เมืองเหนือจึงลองเดินในเส้นทางของนักทำแผ่นเสียงโดยเจ้าตัวเป็นคนลงทุนเองทั้งหมดเหมือนเขาเกิดมาถูกโฉลกกับการเป็นนักปั้นมากกว่าเมื่อโยกมาทำแผ่นเสียงก็ไปได้สวยจุดเด่นของมนต์เมืองเหนือที่หาคนเทียบได้ยากคือการฟังเพลงที่แม่นยำเริ่มต้นด้วยการนำเพลงข้าวคอยเคียวที่เรียบเรียงเสียงประสานใหม่ให้มีลีลาดนตรีที่ช้าลงกว่าเดิมโดยตัดเสียงแคนที่สมัยอ่อนวงเป่าไว้ออกไป ซึ่งนักดนตรีที่ครูเพลงคนดังเลือกใช้ตอนนั้นคือครูมงคลอมาตยกุลแผ่นเสียงตรากระต่ายคู่อลือลั่นจึงแจ้งเกิดและตามมาด้วยเพลงพี่ไปหลายวันร้องโดยชายเมืองสิงห์งานชุดนี้ทำให้ชื่อของมนต์เมืองเหนือแจ้งเกิดในวงการจากนั้นผลงานการผลิตที่เข้าเป้าโด่งดังก็ตามมาเป็นขบวนเช่นเพลงอีลุกตุบป่องไวยพจน์เพชรสุพรรณข้าวไม่มีขายศรเพชรศรสุพรรณทหารเรือมาแล้วโชเล่พเนจรยอดรักสลักใจร้องไห้กับเดือนคัมภีร์แสงทองเซิงสวิงข้าวเหนียวติดมือพนมนพพรอำนาจใบแดงทหารพิการรักมนรักขวัญโพไทยจดหมายเป็นหมันขวัญชัยเพชรร้อยเอ็ดเราคนจนหน้าอย่างเธอจะรักใครจริงสดใสรุ่งโพทองเป็นต้นทราบข้อมูลเบื้องต้นคร่าวๆแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะครับกับเจ็ดวีรกรรมที่โลกไม่ลืมของนักปั้นอัจฉริยะมนต์เมืองเหนือ หนึ่ง มนต์เมืองเหนือเป็นผู้ที่รับพุ่มพวงดวงจันทร์เป็นลูกศิษย์และเปลี่ยนชื่อจากน้ำผึ้งเมืองสุพรรณเป็นพุ่มพวงดวงจันทร์และพามาบันทึกเสียงเพลงรักไม่อันตรายในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ร้องแก้กับเพลงรักอันตรายของขวัญชัยเพชรร้อยเอ็ดนี่นับเป็นวีรกรรมและประวัติศาสตร์เพลงที่ไม่ธรรมดาเลยนะครับการตั้งชื่อนักร้องที่กลายเป็นราชินีลูกทุ่งและชื่อนี้ก็ยังประทับอยู่ในการรับรู้ในความทรงจำของแฟนเพลงไปอีกนานเท่านานหากเราไปอ่านประวัติพุ่มพวงดวงจันทร์จะพบว่าเส้นทางนักร้องของเธอเริ่มจากหัดร้องเพลงแล้วเข้าประกวดตามงานวัดตั้งแต่อายุแปดขวบกระทั่งอายุสิบห้าปีบิดาพาไปฝากเป็นหางเครื่องในวงดนตรีของไวยพจน์เพชรสุพรรณซึ่งแต่งและอัดแผ่นเสียงเพลงแรกให้ชื่อเพลงแก้วรอพี่โดยใช้ชื่อบนเวทีว่าน้ำผึ้งเมืองสุพรรณอยู่ระยะหนึ่งต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ครูมนต์เมืองเหนือตั้งชื่อให้ใหม่ว่าพุ่มพวงดวงจันทร์พุ่มพวงเคยให้สัมภาษณ์ว่าในตอนแรกตนไม่ชอบชื่อนี้เลยเพราะความหมายออกไปในแนวทั้งเป็นพุ่มแล้วยังเป็นพวงอีกแต่ในที่สุดชื่อนี้ก็กลายเป็นชื่อเฮงชื่อนำโชคชื่อที่เป็นที่รักของแฟนเพลงคงปฏิเสธไม่ได้ว่าแม้พุ่มพวงดวงจันทร์จะประสบความสำเร็จจากหลายเหตุหลายปัจจัยเช่นฝีมือการร้องที่เฉียบขาดการแสดงบนเวทีที่โดดเด่นและได้บทเพลงได้ดนตรีที่ลงตัวแต่หากไม่มีคนชื่อมนต์เมืองเหนือเข้าไปมีส่วนในเส้นทางนักร้องของเธอเรื่องราวก็อาจไม่ออกมาเป็นอย่างที่เราได้รับทราบโดยเฉพาะอย่างยิ่งชื่อนักร้องพุ่มพวงดวงจันทร์อันลือลั่น สอง ครูมนต์เมืองเหนือคือผู้ที่ต่อยอดยกระดับชื่อเสียงของสายัณห์สัญญาให้ทะยานสู่การเป็นนักร้องขวัญใจแฟนเพลงอย่างเต็มภาคภูมิในช่วงเริ่มต้นโด่งดังของนักร้องในตำนานผู้นี้ดังที่ Huadee Channel ได้นำเสนอโดยละเอียดไปแล้วในคลิปที่ชื่อว่าแวะปั๊มครั้งเดียวพลิกชีวิตสองนักเพลงที่ท้อหนักให้ดังรุ่งพุ่งแรงสายัณห์สัญญาได้แจ้งเกิดจากบทเพลงลูกสาวผู้การผลงานการแต่งของครูชลธี ธารทองที่บังเอิญไปเจอเขาในปั๊มขณะร้องเพลงไปพลางล้างรถไปพลางแต่แม้มีเพลงดังแล้วถ้าหากไม่มีลูกตามที่โดดเด่นไม่มีเพลงฮิตต่อเนื่องชื่อเสียงนักร้องก็อาจจะสะดุดแผ่วลงแล้วโรยราไปตามกาลเวลาเหมือนดังที่ปรากฏในหลายๆคนดังนี้แล้วบทบาทของผู้ที่หาเพลงมาป้อนได้ถูกจังหวะและเข้าเป้าจึงสำคัญยิ่งและครูมนต์เมืองเหนือก็คือคนผู้นั้นผู้ที่ออกดั้นด้นค้นหาตัวครูชลธี ธารทองที่หลังจากมอบเพลงลูกสาวผู้การและแหม่มปลาร้าไว้ให้สายัณแล้วก็หันหลังให้เมืองฟ้าโบกมือลาวงการเพลงด้วยความท้อแท้เบื่อหน่ายกะว่าจะไม่หวนมาตามฝันอีกแล้วหลังจากสู้มาอย่างเหนื่อยหนักแต่ก็พบแต่ความผิดหวังโดยสรุปหากไม่มีครูมนต์เมืองเหนืออาจไม่มีเพลงจำปาลืมต้นไอ้หนุ่มรถไถมาให้สายัณห์สัญญาได้ร้องให้ดังต่อเนื่องและเป็นไม้ส่งต่อความดังในเพลงอื่นๆที่ตามมาส่วนรายละเอียดของการตามหาครูเพลงอยู่ในข้อต่อไปซึ่งเกี่ยวเนื่องกันนะครับ สาม ครูชลธี ธารทองศิลปินแห่งชาติผู้ครั้งหนึ่งหมดอาลัยตายอยากหันหลังให้วงการเพลงได้ฤกษ์หวนกลับมาตะลุยแต่งเพลงอย่างเป็นล่ำเป็นสันและประสบความสำเร็จท่วมท้นจนได้รับฉายาว่าเทวดาเพลงเพราะคนชื่อมนต์เมืองเหนือออกตามหาและบุกไปเยือนถึงถิ่นถึงบ้านซึ่งตอนนั้นอยู่ตำบลแก่งเสือเต้นซึ่งขึ้นอยู่กับจังหวัดสระบุรีปัจจุบันนี้คือตำบลแก่งเสือเต้นขึ้นกับอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีครูมนต์เมืองเหนือไปหาพร้อมแจ้งข่าวว่าตอนนี้เพลงลูกสาวผู้การที่แต่งให้สายัณห์สัญญากำลังดังชื่อเสียงคนแต่งกำลังพุ่งคนเขากำลังถามหาดังบทสนทนาที่ครูชลธี ธารทองเล่าไว้เองถึงตอนที่ครูมนต์เมืองเหนือตามหาจนเจอตัวว่ามาทำห่านอะไรอยู่นี่วะพ่อเพลงดังชิบหายเลยคนตามหากันทั้งวงการอยากได้เพลงชลธี ธารทองเงินทองอยู่โน่นทำไมไม่ไปเอาแม้จะได้ยินว่าเพลงที่ตนแต่งเปิดการสนั่นลั่นทางวิทยุแต่ครูชลธียังเข็ดไม่หายยังไม่มีกระจิตกระใจจะเข้ากรุงจึงส่ายหน้าพลางบอกว่าไม่เอาแล้วว่าอยู่กรุงเทพหิวเหลือเกินค้างค่าเช่าหกเดือนยังไม่ให้เขาเลยเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปแล้วกลับไปกรุงเทพด้วยกันพ่อดังใหญ่แล้วนะมีคนอยากได้เพลงไม่ไปเข็ดแล้วหัวเด็ดตีนขาดยังไงก็ไม่กลับจะอยู่ที่นี่แต่งเพลงให้ที่นี่ก็แล้วกันเมื่อเห็นว่าไม่มีทางเปลี่ยนใจนักแต่งเพลงมือดีได้มนต์เมืองเหนือจึงเปลี่ยนวิธีถ้างั้นเอางี้พ่อแต่งเพลงไว้ให้สายัณสักชุดหนึ่งหลังจากลูกสาวผู้การแหม่มปาราแล้วก็ไม่มีเพลงอะไรต่อเลยมันไม่ครบอัลบั้มต้องสิบสองเพลงถึงจะพอเออเดี๋ยวแต่งให้ครูมนต์เมืองเหนือจึงยื่นเงิน ห้าพัน บาทใส่มือครูชลธีพร้อมบอกว่าเป็นค่าตอบแทนเล็กๆน้อยๆสำหรับสิบเพลงที่ขอให้แต่งเพิ่มให้สายัณห์สัญญาแม้ครูชลธีจะบอกว่าเฮ้ยจะให้ทำไม เดี๋ยวแต่งเสร็จค่อยให้ก็ได้แต่นักปั้นอัจฉริยะยังยืนกรานพ่อเอาไว้ก่อนฉันไม่แน่ใจเดี๋ยวพ่อไปแต่งให้คนอื่นและไม่ให้ฉันบทสนทนานี้อ้างอิงมาจากหนังสือชลธี ธารทองเทวดาเพลงภาคสมบูรณ์เรียบเรียงโดยบุญเลิศช้างใหญ่หรือเลิศชายคชายุทธเดชเมื่อรับเงินมาแล้วครูชลธีก็เข้าป่าข้าวโพดและเริ่มแต่งเพลงกลางไร่ข้าวโพดนั่นเลยทีเดียวเพลงแรกที่แต่งคือเพลงจำปาลืมต้นซึ่งกลายเป็นเพลงดังสร้างชื่อต่อเนื่องให้ทั้งสายัณห์ สัญญาและครูชลธี ธารทองเห็นไหมครับว่าถ้าขาดซึ่งจิ๊กซอว์สำคัญที่ชื่อว่ามนต์เมืองเหนือแล้วจิ๊กซอว์แห่งความดังชิ้นอื่นๆอาจไม่ประติดประต่อกันหรือบางทีอาจไม่มีจิ๊กซอว์ชิ้นนั้นๆเลยก็เป็นได้ สี่ ครูมนต์เมืองเหนือมีส่วนต่อลมหายใจและสร้างโอกาสทองให้ครูลพ บุรีรัตน์ได้แสดงฝีมือโดยติดต่อทาบทามให้แต่งเพลงให้ศรเพชร ศรสุพรรณดังได้เล่าโดยละเอียดในคลิปที่มาที่ไปเพลงเข้าเวรรอที่ตั้งชื่อคลิปว่ารู้แล้วจะอึ้งเพลงร้องยากจนนักร้องร้องไห้ในห้องอัดแต่สุดท้ายเพลงดังเปรี้ยงได้รางวัลใหญ่เสียด้วยแม้ครูลบจะเริ่มมีเพลงดังแต่รายได้ยังงอนแง่นและผลงานยังไม่มีมากนักจู่ๆวันหนึ่งมนต์เมืองเหนือผู้ได้รับฉายานักปั้นอัจฉริยะก็มาหาครูลบและบอกให้ช่วยแต่งเพลงให้ศรเพชร ศรสุพรรณสิบหกเพลงมีเวลาให้เขียนสิบวันโดยมีงบค่าเพลงให้ สามหมื่น บาทนี่ทำให้นักร้องชั้นยอดได้เจอกับนักแต่งเพลงชั้นเซียนผู้ฟังแฟนเพลงจึงได้มีโอกาสฟังเพลงดีๆเช่นเข้าเวรรอใจจะขาดมอเตอร์ไซค์ทำหล่นเป็นต้นหากไม่เพราะเขาคนนี้บทเพลงดีๆอาจไม่มีที่ระบายหรือไม่ได้ไปเข้าปากนักร้องเก่งๆอาจเสียเพลงไปหรือไม่บางเพลงก็อาจไม่เกิดขึ้นเพราะไม่มีคนสั่งคนแต่งไม่มีเป้าว่าจะแต่งให้ใครร้องนี่คือจุดสำคัญที่บางคนอาจมองว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่อันที่จริงยิ่งใหญ่มากเพราะมันเปลี่ยนพลิกชะตาของผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดนักร้องถ้าไม่ได้เพลงดีๆต่อให้ร้องได้เทพแค่ไหนก็แป๊กได้ดังที่เห็นมามากมายแล้วนักแต่งเพลงก็เช่นกันแม้แต่งเพลงได้สุดยอดแต่ถ้าได้นักร้องที่ร้องไม่ถึงไม่เหมาะเจาะผลที่ออกมาก็ย่อมคำนวณไม่ยากเครดิตของครูมนต์เมืองเหนือจึงควรเป็นที่รับทราบและจดจำไว้ ห้า ครูมนต์เมืองเหนือเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเพลงดังรักน้องพรเพลงที่พลิกชีวิตที่กำลังเป็นขาลงสุดๆของสดใส รุ่งโพธิ์ทองให้ดังขึ้นมาดังที่เขาเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าชีวิตจากเป็นหนี้หลายล้านร้องเพลงรักน้องพรเพลงเดียวชีวิตเปลี่ยนเรียกว่าเป็นเพลงช่วยชีวิตที่ตอนนั้นเป็นขาลงสุดๆเป็นหนี้หลายล้านเครียดถึงขั้นสุดจนคิดอยากจะบวชตลอดชีวิตแต่สุดท้ายก็กลับมาโด่งดังดังชนิดที่ผมเองยังตกใจซึ่งรายละเอียดเรื่องนี้ Huadee Channel ได้เล่าไว้อย่างละเอียดในคลิปที่ชื่อว่ารักน้องพรเพลงส้มหล่นแต่ดังจนนักร้องตกใจคลิปนี้จึงขอกล่าวถึงเพียงย่อๆในส่วนที่เกี่ยวข้องกับประเด็นหลักคือหากไม่เพราะครูมนต์เมืองเหนือไปสั่งเพลงนี้มาให้ยอดรักซึ่งช่วงนั้นงานรัดตัวจึงไม่ได้ร้องจนเพลงตกมาถึงศรเพชรซึ่งก็ร้องไม่ถนัดทำให้ส้มหล่นมาใส่มือสดใส รุ่งโพธิ์ทองซึ่งวันนั้นบังเอิญไปเที่ยวดูการใส่เสียงด้วยพอดีเพลงรักน้องพรอาจไม่ออกมาเป็นอย่างที่เรารู้จักเพราะว่าอำนาจในการตัดสินใจว่าจะให้ใครร้องหรือฟันธงว่างานเสร็จแล้วเอาแบบนี้แหละอยู่ในความรับผิดชอบของครูมนต์เมืองเหนือคนที่บอกให้สดใสไปลองร้องเพลงรักน้องพรก็คือมนต์เมืองเหนือและหลังจากสดใสร้องไปได้สามเที่ยวคนที่บอกว่ากูเอาอันนี้แหละคอยดูนะถ้าขายไม่ได้หรือมึงไม่ดังกูจะลาออกจากบริษัทก็คือ ครูมนต์เมืองเหนือที่สำคัญอีกประการหนึ่งคือเดิมทีเพลงนี้ตั้งชื่อว่ารักน้องอ่อนแต่ครูมนต์เมืองเหนือมีบ้านเล็กชื่อพรนักร้องเลยกระเซ้าว่าเปลี่ยนชื่อเพลงเป็นรักน้องพรซักก็สิ้นเรื่องถ้าหากท่านไม่อนุมัติไหนเลยจะกลายเป็นรักน้องพรอย่างที่เราได้รู้จักกันข้อนี้ก็ต้องยกเครดิตให้ท่านด้วยว่าไหมครับ หก ครูมนต์เมืองเหนือมีเซนส์หรือมีความรู้สึกพิเศษในการตั้งชื่อนักร้องและตั้งชื่อเพลงเปลี่ยนชื่อเพลงเช่นเปลี่ยนชื่อเพลงที่ครูลบแต่งจากเดิมว่าอะไรคนแต่งก็ลืมไปแล้วแต่ครูมนต์เมืองเหนือตั้งชื่อให้ใหม่ว่าเข้าเวรรออีกเพลงก็เช่นเพลงรักพี่ได้ไหมของศรเพชรที่ครูโผผินพรสุพรรณแต่งครูมนต์เมืองเหนือก็เปลี่ยนชื่อเป็นข้าวไม่มีขายซึ่งทำให้ชื่อเพลงโดดเด่นโดนใจจำง่ายเรียกง่ายขึ้นที่สำคัญก็กลายเป็นเพลงดังด้วย เจ็ด ครูมนต์เมืองเหนือมีส่วนอย่างยิ่งในการสร้างนักร้องที่ได้รับฉายาว่าเจ้าพ่อเพลงหวานสันติดวงสว่างว่ากันว่าท่านเป็นคนตั้งชื่อนี้และจัดหาเพลงให้ร้องจึงมีเพลงดีๆดังๆเช่นโรคประหลาดจูบไม่หวานถอนคำสาบานและมนรักดอนหอยหลอดเป็นต้นครูมนต์เมืองเหนือได้นำเพลงเก่ามา remaster เช่นเพลงจูบไม่หวานซึ่งเวอร์ชั่นที่ร้องครั้งแรกคือสอนชัยเมฆวิเชียรแต่นำมาให้สันติดวงสว่างขับร้องทำให้เขาโด่งดังและเป็นนักร้องลูกทุ่งคนแรกในค่าย อาร์ เอส และเป็นนักร้องคนแรกในโครงการอัลบั้มท็อปฮิตลูกทุ่งมาตรฐานวางจำหน่ายช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบแปด และมีอัลบั้มในโครงการนี้มากที่สุดถึง ยี่สิบสี่ ชุด ถือเป็นเพลงนำร่องโครงการนี้ในสังกัดค่าย อาร์ เอส นี่คืออีกยุคทองของมนต์เมืองเหนือ คือได้ร่วมงานกับบริษัท อาร์ เอส จำกัดในยุคเริ่มแรกที่ใช้ชื่อว่าโรสซาวทำธุรกิจตู้เพลงและอัดเพลงจากแผ่นเสียงลงเทป โดยใช้เครื่องหมายการค้าตราดอกกุหลาบ โดยมนต์เมืองเหนือเป็นหนึ่งในแม่ทัพที่ทำให้ค่าย อาร์ เอส กลายเป็นมหาอำนาจด้านเพลงลูกทุ่งอย่างแท้จริงในยุคนั้น ครูมนต์เมืองเหนือให้สัมภาษณ์ทีมข่าวคมชัดลึกในช่วงที่ค่าย อาร์ เอส ครบรอบ สามสิบ ปีว่ารู้จักกับเกรียงไกรเชษฐ์โชติศักดิ์ตั้งแต่ขายแผ่นเสียงอยู่ด้วยกัน โดยตนได้นำสันติดวงสว่างมาเข้าสังกัดค่าย อาร์ เอส และผลิตผลงานชุดท็อปฮิตลูกทุ่งมาตรฐานออกมาจำนวนมากมาย ตามมาด้วยชายเมืองสิงห์ผ่องศรีวรนุชยอดรักสลักใจ สายัณห์ สัญญาศรเพชร ศรสุพรรณ สดใส รุ่งโพธิ์ทองเสรีรุ่งสว่าง สุรชัยสมบัติเจริญ สุรชาติสมบัติเจริญ พรทิพย์แสงอุทัย วงเดือนชมัยพรเป็นต้น บทเพลงที่สร้างชื่อและรายได้มหาศาลให้กับค่าย อาร์ เอส ก็คือเพลงรักน้องพร ว่ากันว่าตอนแรกเกรียงไกรเชษฐ์โชติศักดิ์ซึ่งเป็นพี่ชายของสุรชัยเชษฐ์โชติศักดิ์หรือเฮียฮ้อผู้ยิ่งใหญ่แห่ง อาร์ เอส ยุคบุกเบิกไม่เห็นด้วย แต่มนต์เมืองเหนือเอาตำแหน่งและเงินเดือนของตนเป็นประกัน ผลปรากฏว่าเพลงดังเปรี้ยงรับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ จากนั้น อาร์ เอส ก็นับเป็นมหาอำนาจเบอร์หนึ่งแห่งวงการลูกทุ่งไทย ข้อนี้ก็นับเป็นคุณูปการทั้งต่อนักร้องลูกทุ่งที่ได้มีเวทีสร้างชื่อต่อยอดทำให้ครูเพลงนักแต่งเพลงได้รับค่าเพลงเพิ่มเติม และผู้ฟังแผ่นเพลงก็ได้เสพผลงานเพลงลูกทุ่งดีๆ ชื่อมนต์เมืองเหนือจึงควรติดอยู่ในใจหลายๆคน ด้วยประการฉะนี้ยังมีข้อมูลเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่นักปั้นอัจฉริยะผู้นี้ได้ฝากไว้ แต่เพื่อไม่ให้คลิปยาวเกินไป เบื้องต้นจึงขอนำมาเล่าเท่านี้ก่อน โอกาสหน้าจะทยอยนำมาเล่าเพิ่มเติมนะครับ ครูมนต์เมืองเหนือหรือเฉลียวฉิมมาได้เสียชีวิตด้วยอาการเส้นเลือดใหญ่รั่ว จนทำให้หัวใจหยุดเต้นที่โรงพยาบาลยันฮี ช่วงเช้าวันที่สองตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในวัย เจ็ดสิบหก ปี ฝากผลงานตำนานและเรื่องเล่าไว้ให้ลูกหลานได้รับฟังและเล่าขานต่อๆกันไป Huadee Channel ขอขอบคุณทุกการรับชมรับฟังทุกการติดตาม โปรดช่วยกดกระดิ่ง กด Subscribe คอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้ทีมงานได้สรรหาเรื่องราวแง่มุมดีๆแบบนี้มานำเสนอในโอกาสต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ